สวัสดีครับมาแล้วครับโอ้โหกับของเล่นมากมายดูสินี่ มีม้านี่สีชมพู นี่จะมาวิ่งโชว์นะครับ วิ่งตีคู่กันมาเลยกับม้าสีแดงมาแล้วครับม้าสีชมพู
ไปนู่นแล้ว
นี่ม้าสีแดงไส้แตกนะครับดูนะครับไส้ทะลัก
มาได้ไงมาลาย
นี่สุดทางแล้วนะครับ ต่อไปดูตัวอะไรกันดีนะครับดูนี่พี่วัวนะครับวัวมาวิ่งมาพี่วัว มาครับพี่วัว
ไปแล้ว ตึง ไปแล้ว ไป
มาอีกหนึ่งตัวครับพี่วัวมาอีกหนึ่งตัวเอาสิงโตมาหน่อยสิ
ตึง ทุกคนเห็นอย่าง
มาครับสิงโต
ดูลองดูกันยังไงยังไง
โอ้ dinosaur ก็มานะครับอ้าวสิงโตไม่เดินซะแล้วมา dinosaur
รอบนี้ที่รถบรรทุกคันที่สองชนะไปแล้ว
นี่แล้วนี่ค่ะพี่ช้างนะครับพี่ช้าง
เดี๋ยวเราก็ มาดูการแข่งขันรอบต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงฝากติดตามชมด้วยนะครับ
อุ้ยมีช้างตัวใหญ่
สวัสดีครับ
อันนี้คือช้างตัวใหญ่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย